นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับกล่าวถึงกรณีที่กัมพูชามีเป้าหมายโจมตีในพื้นที่พลเรือนมากกว่าพื้นที่เขตทหารว่าไทยเองเนี่ยรักษาอธิปไตยโดยเฉพาะเรื่องยุทธวิธีแล้วก็การดำเนินการทางทหารไม่สามารถที่จะเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งนี้กองทัพมีแนวทางในการดำเนินการนะครับเพื่อรักษาอธิปไตยรักษาเกียรติภูมิและความปลอดภัยของประชาชนส่วนการที่ประชาชนมีความคาดหวังอยากจะให้เหตุการณ์ครั้งนี้จบลงเพื่อไม่ให้กัมพูชานั้นมารุกรานไทยได้อีกนายกบอกนะครับบอกว่าแสนยานุภาพของกองทัพไทยเนี่ยมีความมั่นใจว่าประเทศเพื่อนบ้านจะไม่สามารถที่จะโจมตีไทยได้ขณะเดียวกันเองไทยจะไม่มีการเจรจาแล้วเพราะว่ากัมพูชาดำเนินการถึงขนาดนี้ไทยจึงได้ตอบโต้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการตอบโต้ของไทยไม่ใช่การตอบโต้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณใดๆแต่ทำเพื่อให้เห็นว่ากัมพูชาไม่ควรที่จะเข้ามาคุกคามเรื่องของอธิปไตยของประเทศไทย จากนี้นะครับประเทศกัมพูชาถ้าจะหยุดสู้รบก็ต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยกำหนดทางนี้ฝ่ายการเมืองในประเทศก็ควรยุติการยื่นเรื่องร้องเรียนต่างๆไว้ก่อนใช่หรือไม่ นายกตอบคำถามนี้นะฮะบอกว่าต้องไปถามคนที่ต้องการจะทำเช่นนั้นมากกว่าตนเองก็ทำหน้าที่ของตนเองในขณะนี้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศเป็นผู้ที่ต้องรักษาแผ่นดินรักษาอธิปไตยของไทยก็อยากจะต้องใช้หน้าที่ที่มีอยู่ในการปกป้องประเทศไทยให้มีความปลอดภัยสูงสุดและไม่ให้ใครดูหมิ่นเหยียดหยามหรือว่ามาก้าวก่ายในเกียรติภูมิในอธิปไตยของไทยส่วนตั้งแต่เกิดเหตุมาได้คุยกับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วก็นายอันวาอิบราฮิมหรือไม่นะฮะ ในฐานะเป็นประธานอาเซียนนายกเนี่ยตอบนะครับบอกว่าไม่ได้คุยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณียืนยันนะครับว่าไม่ต้องกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อการเจรจาเรื่องของภาษีครับ